กราบสวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะครับ สุผู้สุคนเด้อครับ ในคลิปนี้ก็สิพามาย่างสมุนไพรเนาะครับ พอดีแม่บ้านเพิ่นล้มเนาะครับ เพิ่นล้มหัวฟาดพื้นดังบักแฮงหนึ่งครับผม ไคอยู่บ่เป็นหยังหลายก็เลยได้เอามาย่างครับ ก็สิมีใบเป้า ใบหนาด ใบพลับพลึงเนาะครับผม ก็ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดมาเนาะครับ ก็สิเป็นการย่างเนาะครับผม เพื่อให้คลายความฟกช้ำความเจ็บเนาะครับผมครับ นี่ล่ะครับ ย่างจักไฟหนึ่งเนาะครับผม นี่ล่ะก็เอาสังกะสีเก่าละ เอาถ่านมาใส่ครับ ดังไฟขึ้นครับผม ก็อุณหภูมิก็แฮงเติบอยู่ครับผม ก็เอาสมุนไพรมาใส่เทิงเตียงครับ เอาสาดทับไว้ครับ ก็เอาคนไปนอนครับ ให้มันได้จักไฟหนึ่งเด้อครับ ก็เป็นวิธีของสมัยโบราณเนาะครับ แพทย์แผนโบราณนะครับ บรรพบุรุษเฮาเนาะ ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดมาครับ ก็คือย่างสมุนไพรนี่แหละครับ ซึ่งก็ได้ผลครับ ครับผม ตามที่เพิ่นพาเฮ็ดมาล่ะครับ รถล้มรถหยังก็ได้เด้อครับผม <coughs> อันนี้คนมื่นล้มนะ มื่นล้มตะไคร่น้ำครับ ก็ไคอยู่โตลาวบ่เป็นหยังหลายครับ ก็ซื้อยาแก้ฟกช้ำมาให้กินก่อนอาหาร 2 เม็ด แล้วก็ย่างสมุนไพรเตาหนึ่งครับ ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับ ไคอยู่คนบ่เป็นหยังครับ ก็นี่ล่ะครับ ลาวก็นอนดาดไฟอยู่นี่ล่ะครับ ก็เป็นผมนี่ทนบ่ได้เด้ มันฮ้อนคักครับ ครับ แต่ว่าลาวนี่มีความอดทนสูงอยู่ครับ ก็นี่ล่ะครับ นอนพลิกโตไปเรื่อยๆครับ นอนพลิกโตพลิกกายไปครับ มือก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปนำ ขาดบ่ได้ นี่ล่ะครับ ก็คือสังคมก้มหน้าเนาะครับ อ่ะ ฟาดเคราะห์ฟาดหยังไปเนาะครับ ก็พ้อแต่สิ่งดีๆล่ะบัดนี้ครับ คนบ่เป็นหยังหลายก็ครับ ก็เลยมาใช้แผนโบราณเบิ่งเนาะครับผม ลองเบิ่งเด้อครับ ผู้อยู่บ้านอยู่เฮือน คันเพิ่นล้มเพิ่นหยังก็ ใบเป้า ใบหนาด ใบพลับพลึงล่ะครับ ที่จริงมีหลายกว่านี้อีกครับ แต่ว่ามันหาได้ส่ำนี้ครับ หาได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ไปก่อนครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ หอมนะครับ หอมสมุนไพรคัก ครับ นี่ล่ะครับ ก็เฮ็ดตามพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะครับผมครับ ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดครับ ก็เฮ็ดนำเพิ่นครับ ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับผม ก็แก้ได้หลายเติบอยู่ดอกครับ เพราะว่าผู้ล้มก็เลือดบ่ออกครับ เลือดบ่ออก มันอาจสิไปคั่งในร่างกายก็ได้ครับ ก็ย่างก็ถือว่าดีครับผมครับ คันบ่ย่างก็สิเป็นแนวอื่นนี่ครับ ห่ามันคั่งในร่างกายเนาะ นี่แหละครับ ก็เลยนำมานำเสนอให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเนาะครับว่า